สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สงสัยไหมเอ่ยว่าเฟิร์นมาที่นี่ทำไม อยากรู้ก็ตามมาเลยค่ะ เราก็มาถึงจุติยิมกันแล้วนะคะ ค่ะ เชิญพบกับข้างในกันดีกว่าเชิญค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงค่ายมวยที่เราจะมาดูการซ้อมกันแล้วนะคะ ค่ะ อย่างเช่นรางวัลนะคะ แล้วก็ให้พี่เขามาแนะนำดูนะคะว่ามีรางวัลอะไรบ้าง
ก็เยอะหลายรางวัลเหมือนกันรางวัลก็ นับไม่ถ้วนนะครับ มีเยอะครับ
ค่ะ เราก็เห็นรางวัลไปแล้ว งั้นเราไปชมอย่างอื่นกันดีกว่า ค่ะ ตอนนี้เราก็มาพบกับพิธีกรภาคสนามพิเศษนะคะ เชิญค่ะ
กับใครมันไม่ได้ไปฟรี สู้กับไทยมันไม่ได้ไปดี ไม่ใช่คำขู่แต่เรา bring up key ปักปักซ้ายขวาโดนแน่
โง่ครับ
ต้องโดนอีกอย่างสาม เข้ามาป้องกันแชมป์ประกาศให้โลก
ก็มีหลายอย่างเช่นนวม นวม
บ้านเราส่งเสียงให้ดังขึ้นให้
นวมซ้อม
แอบไม้มวยไทย
ก็ การใช้ก็ใช้ ประมาณ
เราจะไปพบกับกติกาในการแข่งขันมวยไทยนะครับ ก่อนขึ้นเข้าไปบนเวทีเราต้องไหว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ไปพบกันเลยครับ ครับอยากทราบกติกาในการนับคะแนนนะครับ
นับคะแนนก็เลือดมวยห้ายกใช่ไหม เลือดเราได้นับ พี่ต่อยนับพี่ยกนี้พี่ได้สองคะแนน เราได้แปดคะแนน แล้วยกต่อไปพี่ชนะพี่ได้สิบเราก็ได้เก้า มัน ต้องแข็งแรง เราศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้อง แข็งแรงต้อง ดูแล้วน่าจะชนะคะแนนก็ สิบคะแนน
ต่อไปคือจะให้พี่เขาสอนมวยไทยนะครับ ท่าแรกคือ ส่วนการคือการต่อย
เกียรติศักดิ์ของเราแพร่กระจายไปสู่ทุกแดนไกลนี่แหละของไทย พวกเราจงลุกขึ้นมารักษาเข็มขัดของเราอย่าให้เขามาชิงตำแหน่งของคนไทย We are the champion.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 
ค่ะ ตอนนี้อ่ะเรามาดูเด็กๆดีกว่าค่ะว่าเขาซ้อมมวยเนี่ยเรายังยอมแพ้เลยอ่ะ งั้นเรามาสัมภาษณ์น้องๆกันดีกว่านะคะอ่ะน้องชื่ออะไรคะ อายุเท่าไหร่เอ่ย สิบขวบ อ่ะอีกคนนะคะชื่ออะไรคะ อายุเท่าไหร่ อ่ะห่างแค่ปีเดียวเอง งั้นจุดประสงค์ของน้องๆอ่ะคืออะไรคะที่น้องมาซ้อมมวยเนี่ย อ่ะแล้วคนนี้ล่ะ ป้องกันตัว อ่ะป้องกันตัวสองคนงั้นเรามาดูน้องๆเขาซ้อมมวยดีกว่าค่ะ
ไม่มวยไทย จระเข้ฟาดหาง เพชรกวาดล้านหนุมานถวายแหวนมนโพนังแทนหากหลวงไอลา ไม่มวยไทย จระเข้ฟาดหาง สอดใส่มาลาบาทาลูกผักมอนยันหลักและสีบทยา
ค่ะ วันนี้พวกเราก็เหนื่อยกันมากพอแล้วอ่ะแล้วทุกคนเหนื่อยกันไหมคะ ค่ะ งั้นเราก็ไปพบกับภารกิจต่อไป ซึ่งจะเป็นพิธีกรภาคสนามนะคะ ค่ะ เชิญค่ะ